คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้กับบรรยากาศยามเย็นเด้อครับ ผมหลังเลขออกพี่น้องเนาะเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์กะ
ค่ะ
<coughs> อ่าอกหักเด้อครับงวดนี้บ่ได้ครับ
พี่น้องมากินอันหมูกระทะเด้อค่ะอยู่เถียงนาอันคือเก่าล่ะค่ะ
ครับ ครับผมเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องครับมื้อนี้
ค่ะ หมูกระทะกะหัวก็ได้กินค่ะ ว่าสิกินคักๆก็กินบ่แซ่บดอกค่ะท่านผู้ชม โอ้ยเลขแหมป้ายทะเบียนรถพี่น้องเพิ่นแซวว่าหมาขี่รถ
ครับ ครับ
อันน้ำเชี่ยก็ว่าอยู่เนาะพี่น้องเพิ่นจำได้อันป้ายทะเบียนเจ้าของเก้าห้าแปดหกเก้าห้าออกสองรอบแปดห้าหัวก็ออกละล่าสุดนี่เนาะ
ครับ แม่น
มาออกแปดหกอีกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แปดหกหกแปดปาดโธ่แม่ยานางนี่สุดยอดเนาะค่ะ
เป็นหยังคือบ่ออกงวดว่างหันเนาะสิได้เฮทั้งดุกดิกทั้งทะเบียนรถเด็กดุกดิกก็ตามมาออกงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะครับ
อืม ระวังเด้อค่ะท่านผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเก่งเก่งเพิ่นว่าอั่นอันเพิ่นสินำเลขลูกดิกเลขลูกดิกมันตลบหลังคือจังหาสองอันแหม
แม่น
ก็ออกหาสองสองเที่ยบาดนี้มาตลบหลังเป็นหกแปด
นี่แหละครับ
อืมตรงๆของน้องอยู่ดิ
แม่น
บานงวดว่าหันน้องเพิ่นจับได้ศูนย์ศูนย์ห้าบ่
ศูนย์ห้าใช่ศูนย์ศูนย์ห้าระวังเด้อครับผม
อืม
เอาเป็นแนวทางซื้อติดไว้จักหน่อยก็ดีเด้อครับผมศูนย์ห้างวดหน้าเนาะ
ค่ะเอาไปฟัง
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปฟังแนวทางของเหล็กพอเช่นน้องค่ายกันเลยเด้อครับผมครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม
สวัสดีปีใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชมมากินหมูกระทะนำน้ำเจียเด้อค่ะ อันน้ำหมอกก็ลงแล้วล่ะค่ะ อยู่นาคือเก่าอยู่สวนค่ะ
ครับผม
ไฟก็น้อยๆเนาะ
ครับงานก้อยพี่น้อง
<laughs>
<laughs> พอเช่นน้องค่ายครับ
ครับ
ครับแอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีพอเด้อครับผม
ครับผม
พ่อสวัสดีค่ะ
โอ้
มากินหมูกระทะเด้อพ่อ
ครับ
ครับครับครับโอ้ยสิถึงหลายเนาะไม่สิถึงหลายเนาะ
กินหมูกระทะ
โอ้ยถือกหลายอีหยังพ่ออันหมูกระทะนั่นซื้อไว้ก่อนเลขทันได้ออกคันแม่นบ่กินมันก็สิเน่าพ่อเพราะว่ามันสิกินบ่ลงแหม
โอ้ พ่อ
เอามาซื้อมาซื้อไปโดนเด้อ
บ่
ทายาท
<laughs> ถ้ารวมญาติอยู่พ่อบัดนี้ซื้อตั้งแต่มาแต่กรุงเทพก็เลยอัดแข็งไว้บัดนี้ว่า
อืม
โอ้
คันถูกเลขนี่สิสั่งมาหลายกว่าเก่าบัดนี้กินฮอดก็บ่แซ่บเลยพ่อบัดนี้ โอ
พ่อ
กินล้งกินลงบ่ล่ะ
ย
กิน
ก็ยังว่ากินลงอยู่ให้ว่าซุมมันอันนั้นกินย่อมแยมย่อมแยมอยู่บ่เป็นตาแซ่บคักพ่อเอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยเลขบ่ถูก
อันนี้กัน
ตีติดกันเนาะ
มีแต่คนแซวเลยน้ำเชี่ย
ต่อต่อตัวกันเนาะ
จ้า
ว่าหมาขี่รถ <laughs> ทะเบียนรถเจ้าของ
ออกออกตัวกันผู้ใดสิไปมักกับตัวนั้นบ่มักเป็นเม็ด
ครับ
พ่อ อันมีแต่คนแซวน้ำเชียที่ว่าหมาขี่รถ
อ่า
แปดหกเต็มเต็มอยู่
เออ หมากับหมากูเดินดอก
เสียดาย อีกแล้ว หมาป่อม
หมาปลอมพ่อ
อืม
พ่อเซียนดิกมันฝันมาไล่ตลบหลังเฮาอีกเนาะ
ตอนนี้อันนี้โอ้จะเฮ็ดจังได๋งวดหน้าเป็นจังไดเนาะ
คักอีหลีเรียกพอนี่
อืม
งวดหน้ามีวันสำคัญบ่มั้ย
งวดหน้าออกวันที่สิบเจ็ดดิพ่อ
อืมเลื่อนเป็นวันครูเลยบ่ออกอีกไปออกสิบเจ็ดมกราอีก
มันสิออกมันสิออกวันคู่ติ
แม่นพ่อวันที่สิบเจ็ด
เพราะมันสิออกอันสิบเจ็ดเลยวันครูมื้อหนึ่ง
อันเดียวยังมาถามนี่แหละมันเฮ็
จะคาดเคลื่อน
จ้า
ดเป้ามัน
อีกบ่
มันก็สิผิดคือเก่า
โอ้ย
เอา
ออก ออกวันคู่วันที่สิบเจ็ดตรงกับวันหยังเนาะนี่เนาะ
แต่ว่า
หือ วันที่สิบเจ็ด
โอ้เลขออกวันจันทร์
เลขออกวันจันทร์พ่อ
จังว่าน่ะ มันสิไป มันสิจับผิดบ่แม่นหยังดอก
แต่ว่าเลขออกวันจันทร์นี่ อันเพิ่นว่า
หมันนี่เฮา
หมานดิพ่อ
แม่นบ่
แต่เก่าเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์นี่หมานนี่วันจันทร์นี่
แม่นปู่เพิ่นก็เว้าให้ฟังอยู่
บ่หมานจังได๋ สองสูตรตรงกันเป๊ะเลย
โอ้ วันที่
บ่ได้ทิมจักอันเลยบ่ได้ทิมจักอัน
ครับ
เอาพ่อปล่อยสูตร สูตรใหม่เด้อพ่อสิให้สูตรใหม่ก่อนบ่ที่สองค่อยสิสูตรเก่า
ให้ในตารางไปติดไปแก้เงียนก่อน
สูตร
เอาเอาสูตรใดก่อนพ่อเนี่ย
สูตรใหม่นี่แหละมันเข้าว่าหั่น
นี่หา
เอาสูตร
ครับ
สูตรใหม่ไปเลขตัวเดียว
ใหม่
ครับ
ตัวใดพ่อตัวแถวบนบันลูกขอเด้อวันที่สิบเจ็ดดิพ่อมกราพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อุ้ย
หกสิบห้าบัด
หกสิบห้าพ่อ
ปีหน้าฟ้าใหม่บัดนี้
หกสิบห้าแล้ว
ปีหน้าฟ้าใหม่แล้ว
สู้กันไหม
นะ ตอนนี้ก็มันสิเป็นเลขสเตทนะน้ำเทียบ
สเปด
ครับ แปลว่าหยังล่ะฮะ
สเตทก็คือห้าหกเจ็ดจังสินะ
โอ้เลขพี่น้อง
เลขพี่น้อง
สเตทสเตท
สเตท สเตท
โอ้
พี่น้องก็ได้คือกัน
ครับ
ในในตารางครับ ห้าหกเจ็ด
ห้า
แถวบนบ่ครับ
แม่น
หกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
แถวล่างแล้วพ่อ
ข้างล่างกับเก้าสามสี่
เก้า
เก้า สาม สี่
เอาเอาตัดตัดตัววิ่งไปก่อนเดี๋ยวไปจับปูที่หลังเดี๋ยวสิบอกเมื่อหลัง
ครับพ่อ โอ้ ขอบคุณหลาย
วิ่งตัวไหนพ่อ
เอา วิ่งหากับหก
ห้า
อืม
หามาอีกแล้วมั้งนี่
บ่รู้ละ
บ่รู้ละ แล้วคอยดูกันต่อไปพ่อจะจับให้ตัวไหน
อืมแม่น
ห้ากับหก
ให้เพิ่นคัดคักๆกัน
แต่ว่า
ครับ
แต่ว่าฝากอ่า เอฟ ซี เพิ่นเด้อว่าสองสูตรบ่ทิมบ่ได้จักสูตร
สองสูตรทิมบ่ได้จักสูตร
สูตรเก่าได้ไปพ่อเนี่ย
ตรงกันเบิดเลย
เอาสูตรเก่านำบ่
งวดนี้ว่าพอตรงกัน
ตรงกันเลยงวดนี้ที่มีเฮสามตัวก็หมดละ
อ๋อ มา
โอ้
เอา
บ่ได้ทิมตัวนั้นจะห้ากับหกเหมือนกัน
ครับ บ่แตกต่างปานใด
แค่น้ำจิ้มร่วมจิ้มจิ้มไปเบิ่งดู
อืม บื้อ
ให้พี่น้องไปพิจารณาเลขในตารางกันเนาะพ่อเนาะ
แมนแมนแมน
ครับ
ไปน้ำตัวอย่างไปก่อน
ให้นั่งตัวอย่าง
ในตัวอย่าง <laughs>
พอให้เพิ่นเห็นคำทางไปจักหน่อยวะ
โอ้ยพ่อพี่น้องเพิ่นโทรมาเพิ่นว่า โอ้งวดนี้เพิ่นหมดหลายพ่อเพิ่นสลบหมดทุกคนเลย
ครับ
บ่ว่าไผบ่ว่าไผอีตูดศาสตร์เบิดทุกคน
เห็นใจครับโอ้เนาะ
เซียนก็หมดหลายเนาะพ่อโอ้
แม่นแม่นไปซื้อลอตเตอรี่กับเบิดตั้งหลายนะสองสาม มันเป็นสามเนี่ยมันเป็นก็บ่เป็นสองให้
โอ้ ป๊าดน้ำ
มันก็
น้ำเชี่ยบ่เคยเป็นจั่งซี้
ซื้อถือก็ถือตัวกันเนาะถือตัวเบาซ้ำเนาะ
ค่ะ
ครับ
มันก็บ่พอสิได้อีหยัง
โอ้
เข้าใจเข้าใจปีหน้า
ยัง
ปีหน้ารวย
ยังว่าเลขกันที่เมื่อวานเก่ามาเชียร์อัดพอ ว่าโอ้เลขพอก็เลขพอเจ้าหอนี่บ่มีเจ็ดเลยก็ยังว่าอื้อเป็นจังไดเนาะสองเซียนนี่
อืม
เป็นสองเซียนที่ เขาวินเลย <laughs> ครับ
แปลกหมู่ แบบแปลกหมู่พร้อม
แปลกแปลกหมู่เลยครับผม
โอ้ก็ยังว่าเลขบ่คือหมู่
เลขบ่คือหมู่
แต่ว่าพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นโทรมาเพิ่นว่าเพิ่นก็เห็นอยู่เดะพ่อเลขพ่อแล้วก็เลขพ่อจอหอเขาเจ้าว่าบ่เอานำเดะเพราะว่ามันบ่คือหมู่
ครับ อืมกระแสเลขเจ็ดเลขหยังมาแรง
อันนี้เข้าใจอยู่เนาะพ่อเนาะเพราะว่า
แม่นแม่น
เราต้องไปนำหมู่ติพ่อ <laughs>
ผู้ใดสิไปรู้ปานนั้นเนาะก็ซื้อติดไปซื่อๆก็ได้
จ้า
เอ่อบ่ทอดทุนซ้ำดอก
อืม
พ่อเลขออกเห็นแปดหกมึงเกิงเลยพ่อในตารางพ่อ
แม่นอยู่ แม่น
<laughs> เห็นอย่างชัดเลย เลขแปดหกเนี่ย
คักๆๆอีหลี
อันนี้อันนี้คือสูตรใหม่ได้เขียนใหม่เนี่ย
ครับนี่สูตรใหม่ครับผมแมนอยู่
สูตรใหม่เดะ
สูตรใหม่สูตรที่มันเข้าดูๆน่ะเข้าสามงวดซ้อนๆ
จับสามตัวอีกเด้อพ่องวดนี้
นี่ละไปจับให้อยู่แล้วมันมีอยู่แล้วเอาน้ำจิ้มไปก่อน
เดี๋ยวให้เพิ่นนั่นคิดพิจารณาเบิ่งอีกคักก่อน
ครับผม ครับ
อืม
โอ้ๆๆ
เดือดแท้ปีปีหน้าบ่ให้พลาดหรอก
โอ้ครับ
เอาคักๆเด้อพ่อเพราะว่ามัน อั่น
ขอ
มันบ่ตรงมื้อ
ขอทุนคืนเด้อพ่อ
แม่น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 เอาคักๆนั่นแหละ
ค่ะ
ถ้าเขาบ่ตรงมือเสี้ยนหนองคายยังยังถือเนาะ
แม่นอยู่
อ้อ
แต่ว่าอย่ามาเถียงเด้
<laughs> แต่ว่าตอนนี้มากินหมูกระทะกันเด้อพ่อ
ไป ตัดพี่น้องก็คือ
ครับ
แต่ที่ว่าขี้คุยอีกละ
บ่ล่ะบ่คุยคนก็ว่าเป็นใบ้ตั่วเนาะ
ครับ ขึ้นสังเวียนขึ้นเวทีแล้วเด้อครับ พอเซียนหนองคายบัดนี้ สักกลาดไม่สิจัดสามตัวให้เด้อครับพี่น้องรอรับชม ตอนต่อไปครับผมคลิปต่อไป
ปีนาเจสิบสามตัวก็
ครับผมเอาทุนขึ้นเด้อพ่อ
งาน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 โอ้ยญี่ปุ่นศาสตร์ประตูคน
ครับ ครับผม ไปนำกระแสเลขดังเมื่อมีพอเซียนหนองคายก็พอเจ้าหอนี่แหละ สวนกระแสเลขดัง
อืม ปู่เมืองมาหาอีก
ผู้เมืองมหาของน้ำเชี่ยที่ลงไปไม่พอศูนย์แปดหก
จังหวะ
ครับ
ปู่แม่นมากอีกเดะพ่อเดี๋ยวนี้ อันจั่งใดให้วิ่ง
เออ
วิ่งหกล่างแหม
อืม เต็มเต็ม
เปรียบเทียบด้วยกันโลดนะ
ครับ
ค่ะ
มันจะเป็นการบ้านก่อนหมู่เลย
อืม
ครับ
โอ้ไปจับคู่ที่หลังคิดสองคิดสามคิดก็ว่าไป
ค่ะ เอ้าพ่อน้ำเชียก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เดะบัดนี้
ครับผม
นะ
มากินหมูกระทะเด้อพ่อ
มากินหมูกระทะน้ำกันเด้อพ่อ
โอ้ยอย่างเด้
ครับ <laughs> กินก็
<laughs>
บ่แม่นบวชบ่แม่นบวชบ่หรอกเนาะ
กิน
อันเป็นกินตุ๊ๆอยู่ <laughs>
กินลงบ่เนาะ
โอ๊ยพ่อกินก็บ่แซ่บอีหลีเว้าตรงๆเลย
กิน ครับ
ไอ้ตุนศาสตร์เนาะโอ
อื้ ม
ย
บอกตรงๆเลยว่ากินบ่แซ่บเลยพ่อ โอ้ๆๆ
นี่ เอฟ ซี กับพี่มาดเป็นหยังคือบ่ส่งให้หนูเบิดแต่ว่าคันส่งให้เบิดก็สิว่าหลายสูตร
แม่นอยู่ดอกพ่อถูกต้อง
เออ
คันอันนั้นหลายแล้วก็ว่าหลายเนาะ เราก็จักสิเฮ็ดจั่งใด
ครับ
มันเป็นจังไดก็ยังว่าหันเจน้ำยากคือหยังเนี่ย
อืม เอ้าพ่ออีกจักมื้อสองมื้อลูกสิโทรหาเด้อ
ครับผม
แม่นแม่น
ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่เด้อพ่อ
สวัสดีปีใหม่เด้อพ่อครับ
ครับครับครับ
ลำลำ
ค่ะ
เอากินแซ่บแซ่บหมูกระทะกินแซ่บ
รวยๆแข็งแรง ครับผม
<laughs> ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับพี่น้องครับ กัได้มาแบบ อ่างวดต่องวดเลยเด้อครับผมสำหรับพอเซียนหนองคายสูตรนี่แหละครับผมที่เพิ่นเขา อ่าแปดหกนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังไดสิให้พอจับให้เขาเต็มเต็มเด้อครับผมรอมารับชมกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง อ่าคลิปนี้พอเพิ่นได้จับเลขให้ครับผมเพิ่นให้เลขในตารางมาครับ ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์นี่เด้อครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้เนาะพี่น้องเนาะคาถาเงินบ่ขาดมือเด้อครับผมเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ